กฎแห่งกรรมเรื่อง ความรักที่ไร้เงื่อนไขสุดท้ายชีวิต เมื่อคนที่ตนรักต้องจากไป ญาติมิตรลูกหลานย่อมทำใจได้ยาก อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่เวลาจะช่วยเยียวยาเขาได้ หากผู้ป่วยจากไปอย่างสงบไม่ทุรนทุราย ก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญที่มีค่ามากสำหรับญาติมิตรลูกหลานแล้ว เพราะจะช่วยให้เขายอมรับความจริง ของคนรักได้ แม้ชีวิตจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ความสำเร็จเหล่านั้น ก็ไม่ประเสริฐหรือมีความหมายเท่ากับการจากไปอย่างสงบ มีหลายคนที่ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อคนที่ตนรักจากไปอย่างสงบ เขาเสียใจเพราะคนรักจากไปก็จริง แต่ก็ดีใจที่เขาไปอย่างสงบไม่ทุรนทุราย เป็นของขวัญที่มีค่ามาก ทั้งกับผู้จากไปและผู้ที่ยังอยู่ แม้ผู้ป่วยจะทำอะไรไม่ได้กับโรคในร่างกาย ที่จริงแม้กระทั่งอวัยวะต่างๆ ผู้ป่วย ก็ควบคุมบังคับบัญชาได้น้อยลงหรือไม่ได้เลย แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ นั่นก็คือการดูแลรักษาใจไม่ให้กังวลหรือกระสับกระส่ายจนกระทั่งจากไปอย่างสงบ สิ่งนี้ จะช่วยเยียวยาคนที่อยู่เบื้องหลัง ทำให้เขายอมรับหรือยิ้มรับจากการจากไปของผู้ป่วยได้ จะว่าไปแล้ว การยอมรับหรือยิ้มรับความตายได้นั้นเป็นของขวัญล้ำค่าที่ผู้ป่วยและญาติญาติสามารถมอบให้แก่กันได้ เมื่อผู้ป่วยจากไปอย่างสงบ ญาติแม้จะเสียใจแต่ก็ยิ้มทั้งน้ำตา เขาจะเสียใจไม่นาน ขณะเดียวกันหากว่าญาติยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นของผู้ป่วยได้ ไม่คร่ำครวญเศร้าโศกให้ผู้ป่วยได้เห็น ผู้ป่วยก็จะคลายความห่วงใย ก็จะรู้สึกสบายใจและพร้อมที่จะจากไปได้มากขึ้น เงินจะมากมายเท่าใดก็ซื้อความตายอย่างสงบไม่ได้ มีแต่ความรักที่มอบให้แก่ผู้ป่วย รวมทั้งความไว้วางใจว่าเขาจะไปดี สิ่งนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยจากไปอย่างสงบ ไปดีในที่นี้หมายความว่า ก่อนหมดลมก็ไม่ทุกข์ทรมาน หมดลมแล้วก็ไปสุคติ ไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดีคนรักก็ดีพ่อแม่ก็ดี จึงควรมอบความรักอย่างไร้เงื่อนไขให้แก่ผู้ป่วยเพราะเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งนัก ขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าผู้ป่วยอยากจะช่วยคนที่ตนรัก ก็ช่วยด้วยการจากไปอย่างสงบเพราะการสงบจะช่วยเยียวยาพวกเขาได้ ทำให้เขายอมรับ ในเรื่องของการจากไปของเรา อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยเองก็อย่าไปพะวงหน้าพะวงหลังมาก เราจะไปอย่างสงบได้หรือไม่ ให้อยู่กับปัจจุบันอย่างสบายๆ เคยเห็นมาหลายคนแล้ว ที่ทีแรกมีความวิตกกังวล ว่าตนจะไปอย่างสงบได้ไหม จะทุรนทุรายก่อนไปไหม จะมีสติไหม แต่แล้วในที่สุดส่วนใหญ่ก็ไปดี จากไปอย่างสงบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าผู้ป่วยยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ไม่ว่าจะมีความเจ็บความปวด มีความไม่สบายอย่างไร ก็อย่าไปผลักไส ให้ยอมรับและเป็นมิตรกับมันให้ได้ เป็นมิตรในที่นี้หมายถึงว่าไม่รังเกียจไม่ผลักไส ต่างคนต่างอยู่ ความเจ็บปวดจะอยู่ก็อยู่ไป ฉันไม่ทำอะไรเธอ ฉันไม่ทะเลาะกับเธอ ต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน ถ้าจะให้ดีก็แผ่เมตตาให้ความเจ็บปวดด้วย แผ่เมตตาให้กับเชื้อโรคที่ทำให้เราไม่สบาย แผ่เมตตาให้อวัยวะที่ติดขัด สิ่งนี้จะช่วยให้ใจเราสงบ ความปวดทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเรารู้ทัน แล้วอยู่กันอย่างเป็นมิตร ก็คือไม่ผลักไส ต่างคนต่างอยู่ ถ้าเราผลักไสความปวด ผลักไสอาการต่างๆ ก็จะเกิดเป็นความทุกข์ เพราะความทุกข์เกิดจากการผลักไส ถ้าหากว่าทุกขเวทนามารบกวนมาก อยากใช้ยาระงับปวดก็ทำได้ แต่ก็อย่าใช้มากจนถึงกับทำให้เบลอ ขอให้มีความรู้สึกตัวอยู่ แล้วก็ขอให้มีความมั่นใจว่า เมื่อวินาทีนั้นมาถึง เราจะผ่านมันไปได้ มันเป็นแค่ก้าวเดียว ถ้าพร้อมที่จะก้าวไป ก็จะไปได้ดี แต่คนส่วนใหญ่ไม่แน่ใจ กลัว อันที่จริงอีกฟากหนึ่งก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เหมือนกับเด็กที่อยู่ในท้องของมารดา เด็กที่อยู่ในท้องของมารดาทุกคนไม่อยากที่จะออกมา ต้องให้แม่เบ่ง ต้องให้หมอช่วยดึงออกมา ทำไมแม่ต้องเบ่ง หมอต้องดึง ก็เพราะว่าเด็กไม่อยากออกมานั่นเอง เขาอาจจะคิดว่าข้างนอกนั้นมันน่ากลัว แต่จริงๆแล้วข้างนอกดีกว่าในท้อง เด็กออกมาอยู่ข้างนอกจะดีกว่าอยู่ข้างใน แต่เด็กนั้นอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าในท้องแม่นั้นวิเศษที่สุดอยู่แล้ว เด็กจึงไม่ยอมออก พอออกมาเด็กจะร้องจ้า เด็กจะตกใจ เพราะคิดว่าข้างนอกมันแย่ แต่จริงๆแล้วข้างนอกดีกว่าข้างในมาก กว้างขวางไม่อึดอัด เมื่อเด็กออกมาข้างนอกแล้ว ก็สามารถวิ่งเล่นได้ ทำอะไรได้อีกมากมาย มีสิ่งดีๆมากมายรออยู่ข้างนอกนี้ คนที่กลัวในเรื่องของความตาย เพราะคิดว่าข้างหน้ามันน่ากลัว เขาจึงไม่อยากจะจากโลกนี้ไป แต่ถ้ารวบรวมความกล้าเต็มใจเดินทาง แล้วก้าวไปข้างหน้าเลย เขาก็จะพบว่า มันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ให้คิดว่าเรากำลังจะออกจากท้องแม่ไปสู่โลกใหม่อีกแล้ว อย่าคิดว่าข้างหน้ามันแย่กว่าตอนนี้ มันอาจจะดีกว่าก็ได้ ถ้าเชื่อว่ามันดีกว่า และถ้ามั่นใจในความดีในบุญในกุศลที่ตนเองได้กระทำเอาไว้ ก็ก้าวออกไปได้เลย เมื่อวินาทีนั้นมาถึง คนที่ไม่มั่นใจเพราะกลัวว่าความตายคือการสิ้นสุด ที่จริงมันเป็นการเปลี่ยนสภาพเหมือนกับดักแด้เปลี่ยนสภาพเป็นผีเสื้อ เหมือนกับน้ำที่ระเหยเป็นไอ น้ำแข็งในแก้วถ้าปล่อยทิ้งไว้สักสิบห้านาทีก็จะหายไปกลายเป็นน้ำเฉยๆ ที่จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนสภาพ และยังคงอยู่ในแก้วนั่นแหละ ชีวิตของเราก็เหมือนกับก้อนน้ำแข็ง สักวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนสภาพ น้ำแข็งละลายหายไป ส่วนคนเราก็ตายจากกันไป แต่ที่จริงเราไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนสภาพ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่า ความตายคือการสิ้นสุด มันคือการเปลี่ยนสภาพเท่านั้นเอง เปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ไปไหน เหมือนน้ำแข็ง ซึ่งเมื่อละลายแล้วก็ยังอยู่ในถ้วยนั่นแหละ แล้วเราก็เปลี่ยนสภาพอย่างนี้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเดินทาง เราเดินทางมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว หลายครั้งก็ผ่านไปด้วยดี ครั้งนี้ก็เช่นกัน ก็อย่าวิตกกังวลหรือหวาดกลัวว่าจะเจออุปสรรคปัญหา หรือความทุกข์ทรมาน ข้อสำคัญคือทำตอนนี้ให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันอย่างมีคุณค่า เราทำให้ตนเองได้แม้จะยังป่วยอยู่ อย่าคิดว่าตัวเองเป็นภาระของลูกๆของครอบครัว ให้คิดเสียว่า ขณะที่ป่วยอยู่นี้เรากำลังสอนลูกๆและคนที่เรารักว่า จะจากไปให้ดีได้อย่างไร หน้าที่ของพ่อแม่ไม่ใช่แค่สอนลูกว่าจะอยู่ให้ดีอย่างไร เรายังมีหน้าที่สอนลูกว่าจะจากไปดีได้อย่างไรอีกด้วย ขณะที่ป่วยอยู่นี้ ก็ขอให้ตระหนักว่าเรากำลังทำหน้าที่นี้ นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะมอบให้แก่คนที่เรารัก อย่าคิดว่าตัวเองเป็นภาระของใคร ให้คิดว่าเรากำลังทำหน้าที่สุดท้ายให้แก่ลูกและคนที่เรารัก ว่าจะจากไปดีได้อย่างไร นี่คือการอยู่อย่างมีความหมาย แม้อยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้ เราก็ยังมีคุณค่ามีความหมาย ดังนั้นขอให้ทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด แต่ผลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เหตุปัจจัย ไม่มีใครสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ถึงแม้จะเรียนเก่งแค่ไหนก็สอบได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันความตายนั้นเป็นการสอบวิชาชีวิตครั้งสุดท้าย ที่จริงเป็นการสอบครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในเวลาเดียวกัน ก็คือไปคาดหวังว่าจะสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้แค่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าพอใจแล้ว ถ้าคิดจะสอบให้ได้ เก้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะรู้สึกมีความเกร็งในตัวเอง แล้วเราก็จะเกิดความเครียด ผลจะเป็นอย่างไรล่ะ อย่าไปกังวล ขอให้เตรียมตัวให้ดีก็แล้วกัน ทำเต็มที่แต่อย่าคาดหวังผลสำเร็จมากเกินไป อย่าคาดหวังว่าจะทำได้ทุกข้อ ไม่ผิดเลย ถ้าจะมีผิดบ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร ถ้าได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรพอใจแล้วนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ